คลิปนี้ผมมารีวิวพัดลมพกพานะครับของ JISULIFE นะฮะรุ่น Ultra 1 อันนี้กล่องชั้นนอกเขานะครับ อันนี้คือกล่องชั้นในเขานะครับ เรามาเปิดเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ อันนี้คือตัวพัดลมนะครับ สีเทานะครับ สวยงามนะฮะ อันนี้เขาแถมถุงมานะครับ ไว้ใส่อุปกรณ์พวกนี้นะครับ อันนี้นะครับมีหัวเปลี่ยนอีก2หัวนะครับ แล้วก็มีฐานด้วยนะครับ ในกล่องนี้นะครับมีอะไรบ้าง อันนี้นะครับก็คือแปรงนั่นเองนะครับ แปรงปัดฝุ่นนั่นเองนะปัดคอมก็ได้นะ แต่เขามาให้ปัดนี่นะครับเขามาให้ปัดเผื่อว่ามีฝุ่นมีอะไรตรงพัดลมนะ อันนี้ก็คือพัดลมอ่ะเขาจะมีตะแกรงด้วยนะ อันนี้ก็คือสายชาร์จเขานะครับเขาให้หัวมา2แบบนะครับ หัวแบบนี้นะครับ USB-C นะครับ หรือว่าอันนี้เขาเรียก USB-A ใช่ไหมครับ กับ USB-C นะฮะ แล้วแต่ว่าเราจะมีแท่งชาร์จแบบไหนนะครับ แท่งชาร์จเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรา 5 วัตต์ก็ดีนะครับ แม้ว่าในนั้นนะเขาจะบอกว่าชาร์จเร็วได้นะ แต่ผมว่า 5 วัตต์ก็ดีนะครับ ชาร์จธรรมดาก็พอนะ แล้วก็หาหัวชาร์จที่มีมาตรฐานหน่อยนะครับ อันนี้คือเขาให้สายชาร์จมา เราก็ควรที่จะใช้สายชาร์จของเขานะครับ อันนี้นะครับเขาให้สายคล้องมาด้วยนะ ถ้าใครจะคล้องรูนี้ไปเลยนะครับ แต่ผมคงไม่คล้องหรอกครับ ผมว่าเกะกะ และในกล่องนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือคู่มือนะครับ เป็นภาษาอังกฤษและภาษาต่างๆนะ แต่ผมดูแล้วมันก็ไม่มีภาษาไทยนะครับ แต่การใช้ง่ายนะครับรออุปกรณ์ในกล่องออกมานะครับ อันนี้คือหัวหนึ่งหัวนะครับ เห็นไหมฮะ หัวแบบนี้ไว้สำหรับเป่าผมได้นะครับ หัวแบบนี้นะครับ ไว้สำหรับเป่าฝุ่นนะ เช่นว่าเป่าฝุ่นคอมพิวเตอร์อะไรอย่างนี้นะ เราใช้หัวนี้ได้นะ อันนี้ก็คือฐานรองนะครับ ผมว่าถุงเขาเล็กไปนะ ถ้าใส่เราจะใส่รวมทั้งหมดนี้นะครับ ถุงเขาเล็กไปนะ เดี๋ยวผมจะต้องไปหาถุงมาใหม่นะครับ นี่นะครับ หน้าปัดเขาเป็น LED นะ จะแสดงค่าอยู่ 3 แบบด้วยกันนะ อย่างแรกก็คือเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ของเรานะครับ ทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องชาร์จตอนไหนนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือความเร็วของลมนะฮะ ก็คือระดับ 1 ถึงระดับ 100 นะครับ และอย่างที่ 3 ก็คือความผิดปกตินะครับ E1 E2 E3 E4 E5 E6 นะฮะ เป็นความผิดปกติของเครื่องนะครับ นี่นะครับปุ่มใช้งานนะครับก็คืออันนี้ก็คือปุ่มเปิดปิดนะครับ อันนี้ก็คือปุ่มเร่งความเร็วนะครับ แล้วเรามาดูด้านหลังนะฮะ เห็นไหมครับ อันนี้มีตะแกรงนะ ป้องกันนิ้วเราโดนใบพัดนะ ใบพัดเขาจะอยู่ข้างในนะ อันนี้ก็คือตะแกรงที่อยู่ด้านนอกนะครับ อันนี้ก็คือปุ่มเปิดไฟฉุกเฉินนะครับ เราต้องเปิด power แล้วนะครับ เราถึงจะเปิดไฟฉุกเฉินมี 3 ระดับด้วยกันนะ แล้วตรงนี้ก็คือปุ่มชาร์จนั่นเองนะครับ เราสามารถใช้ power bank ก็ได้นะครับ ชาร์จไฟบ้านก็ได้นะ เราชาร์จทีนึงก็อยู่ได้ 1.5 ถึง 6 ชั่วโมงนะ แล้วแต่เราใช้ความแรงลมนะครับ ถ้าเราใช้แบบต่ำๆนะครับ ก็จะยืดการใช้เป็นหลายชั่วโมงนะ อย่างเช่น เราไปเดินสวนจตุจักร เราไปเที่ยวอะไรที่มันร้อนๆนะครับ เราก็ใช้พัดลมนี้เป่านะ โดยไม่ต้องใช้พัดธรรมดานะ ใช้พัดธรรมดาเราต้องใช้แรงด้วยนะครับ ทำให้ยิ่งเหนื่อยนะ แต่นี้เราแค่ถืออย่างเดียวนะ น้ำหนักเขาก็ไม่เยอะนะ ก็ประมาณ 315 กรัมนะครับ ผมจะเปิดให้ดูนะครับ กดแช่ไว้นะ เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ เหลือ 41 นะฮะ แล้วเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนเป็นความแรงลมนะครับ ตอนนี้อยู่ 1 นะฮะ ถ้าเราจะเลื่อนขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ เสียงก็จะดังนิดนึงถ้าเพิ่มความแรงนะ เห็นไหม 45 เห็นไหม 50 เห็นไหม จนถึง 100 นะครับ อันนี้ก็คือถึง 100 นะครับ เลื่อนลดเลื่อนเพิ่มได้ตามความพอใจของเราเลยนะ หลังจากนั้นเราปิดเครื่องนะครับ กดแช่ไว้ ประมาณ 2 วินะครับ เดี๋ยวผมเปิดอีกครั้งหนึ่งครับ ตรงนี้นะครับเป็นไฟฉุกเฉินนะเราเพียงแตะไปนะครับ แตะครั้งหนึ่งเขาจะไฟแบบนี้นะครับแต่อีกครั้งหนึ่งก็เป็นการเพิ่มไฟนะ เห็นไหมแต่อีกครั้งหนึ่งเป็นไฟกระพริบนะครับ เห็นไหมฮะอาจจะเป็นไฟฉุกเฉินตอนกลางคืนหรือว่าเป็นสีสันเราก็ได้นะแต่ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเปิดเลยนะครับเปลืองแบตเตอรี่นะครับ ปิดก็แตะครั้งเดียวนะครับ และอันนี้คือฐานวางนะครับเราสามารถถอดเข้าถอดออกได้นะ วางนะครับเราสามารถที่จะวางแบบนี้ได้นะเราอาจจะไม่ต้องถือถ้าอยู่ที่ใดที่หนึ่งนะต่อไปนะครับเราจะใส่หัวนะฮะหัว นี่นะครับเราจะใส่หัวแบบนี้นะครับบังคับลมนั่นเองนะฮะ ผมเปิดเลยนะเปิด แล้วก็ฝุ่นตามคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะเราสามารถเร่งความเร็วปัดฝุ่นคอมพิวเตอร์อะไรอย่างนี้ได้นะหัวแบบนี้นะครับ ถอดออกก็ง่ายนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าหัวแบบนี้นะครับ นี่นะทดแทนเครื่องเป่าผมก็ได้นะสมมุติแต่แค่เป็นเครื่องเป่าผมที่ไม่มีลมร้อนนั่นเองนะลมธรรมดานะฮะเพื่อให้ผมเราแห้งเร็วนะฮะเราก็ใช้หัวนี้ก็ได้นะครับรุ่นนี้นะครับตอนนี้ไม่รู้ว่ามีกี่สีนะครับตอนที่ผมซื้อมาเห็นไหมครับเขามี2สีนี้นะครับมีความแตกต่างกันหน่อยนึงแล้วแต่ใครชอบนะครับตอนแรกอะผมก็ชอบสีนี้นะครับตอนนี้ก็มาชอบสีนี้นะนั้นก็ชอบทั้งสองสีเลยนะครับก็อยู่ได้6ชั่วโมงนะพกพาไปไหนก็สะดวกนะครับ ชาร์จให้เต็มๆไว้เลยนะครับคลิปนี้มารีวิวพัดลมพกพา JISULIFE รุ่น Ultra 1 นะฮะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ